นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้เป็นวัน ที่เราท่านทั้งหลายได้ช่วยกัน ในทานการกุศล เลี้ยงพระเลี้ยงเณรเลี้ยงคน ช่วยจัดในสิ่งต่างๆเสร็จเรียบร้อยไป เมื่อได้ทำบุญกุศลแล้ว ก็ให้ภาวนา ภาวนาก็ให้ไล่ถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนออกไป เพราะวันนี้เป็นวัน สร้างบารมี เสียสละแรงกายแรงวาจาแรงจิต ให้การงานต่างๆลุล่วงไป ชื่อว่าเป็นเจตนาเป็นบุญ เจตนาเป็นบุญที่ประกอบกระทำไปนั่นแหละ ก็เป็นนิสัยปัจจัย ต่อเนื่อง ถึงการปฏิบัติบูชา นั่งสมาธิภาวนา มาที่นี้เหมือนกัน รวมเข้ามาสู่จิตใจให้ได้ เพราะที่จะเอาจริงๆนั้นเรียกว่าเอาใจ เอาจิตเอาใจของเรา เอาศรัทธาความเชื่อ เชื่อใน คุณพระพุทธเจ้าเชื่อในคุณพระธรรม เชื่อในคุณพระอริยสงฆ์ เชื่อในบุญในกุศลต่างๆ ที่ว่าปุเพกตปุญญาตา คนจะได้ทำบุญสุนทานชีวิตไม่แตกดับเสียก่อน อันนี้ก็เป็น บุญมาแต่ก่อนหนหลัง เนี่ยว่ามีปุพเพ เคยทำมาเคยประกอบมา บุญกุศลนั้นก็ ส่งมาถึงจนเวลานี้ จะว่าตนเองไม่มีบุญมีกุศลก็ไม่ได้ คนที่ไม่มีบุญคือคนที่ตายไปแล้ว ถ้ายังไม่ตาย อย่างเราทุกคน คนอื่นเขาตายไป พวกเราทุกคนยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ ได้มานั่งฟังธรรม ได้มานั่งขัดสมาธิ รวมจิตรวมใจของตน ให้สงบระงับ เมื่ออารมณ์ไม่ดีอันใด ยังคล้องอยู่ในใจของเรา ก็ให้รู้จักปล่อยวางอารมณ์ที่ไม่ดีนั้นออกไป ยังจิตใจของเราให้ผ่องใสสะอาด ไม่ให้มีความโกรธความขัดเคือง ในพวกในหมู่ในเพื่อนสหธรรมิกะ จงเจริญเมตตาเผื่อแผ่เจือจาน จงเป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า เหมือนอย่างพระปัจเจกพุทธเจ้า เหมือนอย่างพระโมคคัลลาสารีบุตร เหมือนอย่างพระอริยสงสาวกทั้งหลายในครั้งพุทธกาล สมัยโน้นท่านเป็นญาติเป็นโยมก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์สดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอน นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชา พุทธสาวกในครั้งพุทธกาล ตั้งแต่ญาติโยม ขึ้นมาจนถึง นักบวชทั้งนักบวชและนักบ้าน สมัยครั้งพุทธกาล ท่านพร้อมเพรียงกัน โดยเฉพาะคือการปฏิบัติบูชา ภาวนาพุทโธในใจ พุทโธไม่ต้องบอกท่านรู้เข้าใจเอง คือมนุษย์สมัยนั้น ญาติโยมไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ เขาต้องได้มากราบมาไหว้พระพุทธเจ้า มาทำบุญให้ทานถวาย ใส่บาตรพระพุทธเจ้า ย่อมรอการฟังเทศน์ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเทศน์เขาก็รอฟัง พระพุทธเจ้าสอนอย่างไร เมื่อกลับบ้านเรือนแล้ว ญาติโยมเหล่านั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ผู้ใดมีอินทรีย์บารมีแก่กล้า ญาติโยมในสมัยครั้งกันโน้น สำเร็จธรรมเป็นพระโสดา เป็นพระสกิทาคามี เป็นพระอรหันตา ก็มีเยอะแยะนับไม่ถ้วน เพราะคนสมัยโน้นนั้น คนเว้นจากการทำบาปด้วยกายด้วยวาจาด้วยดวงจิตดวงใจ เป็นคนที่ มีจิตเจตนาเป็นบุญ กายคือการกระทำไหว้พระสวดมนต์ทำบุญสุนทานเขาก็ทำได้ท่านก็ทำได้ วาจาจะพูดจาปราศัยอะไร ท่านก็มีความสังวรระวัง ในวาจาที่พูด คิดการงานใดๆ <coughs> ในการไหว้พระสวดมนต์ คนในสมัยครั้งกโนน คิดดี พูดดีทำดี ชื่อว่ากายก็ทำดีวาจาก็พูดดีจิตใจก็มีเมตตากรุณาแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย จิตใจของท่านกว้าง เวลาท่านภาวนาแล้วก็ดีกำลังภาวนาอยู่ก็ตาม ไม่ว่าเมื่อใดเวลาใดจิตใจของท่าน มีจิตใจกว้างขวาง เพื่อแผ่เจือจาน ตามกำลังศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส ของคนในสมัยนั้น แล้วท่านก็มักเจริญเมตตาแก่คนแก่สัตว์ทั้งหลาย ทั่วไปใน ในโลกในสิบโลกธาตุ ถือว่าเบื้องบน ท่านกำหนดไว้ว่าตั้งแต่ภวัคคพรหมลงมา ภวัคคพรหมนี่คือว่าพรหมสูงสุด ที่มีดวงจิตดวงใจของพรหมลงมา จนถึงมนุษย์โลก เบื้องต่ำลงไป จนถึงนรกถึงอเวจีที่พระเทวทัตกำลังทรมานอยู่ กำหนดจากพระเทวทัตขึ้นมา จนถึงที่นั่งของผู้ภาวนานั้นนั้น เมื่อกำหนดส่วนสูงที่สุดและส่วนต่ำที่สุด บรรดาที่สัตว์ทั้งหลายเกิดตายนี่แหละ ทั้งสุขทั้งทุกข์ ทีนี้ลงกลม จากตัวของ อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร สมัยก่อนโน้นเรียกว่าวงกลมรอบจากตัวของคนเราออกไป เรียกว่า กว้างขวาง หมื่นจักรวาลแสนโกฏจักรวาล อนันตาจักรวาล อนันตาเรียกว่านับไม่ได้นับไม่ถ้วน บรรดามนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย จะทุกข์ที่สุดก็ตามสุขสบายที่สุดก็ตาม พุทธสาวกในครั้งพุทธกาลท่านเผื่อแผ่เจือจาน เพ่งเล็งออกจากจิตใจของ พุทธบริษัทสมัยโน้น ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขต ที่ตั้งไว้นั้น จงพากัน บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา จงพากันอยู่เย็นเป็นสุข อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงเป็นมิตรเป็นสหาย เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อแม่ญาติกาวงศากัน อย่าได้มีเวรมีภัยต่อกัน ท่านตั้งจิตตั้งใจอย่างนั้น นอกจากไม่เบียดเบียนกัน ไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกันแล้ว ก็อย่าให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เบียดเบียน ตัวเราทุกคนด้วยท่านว่า คือว่าตัวเราหมายถึงเราทุกทุกคน คนสมัยโน้นสมัยนี้ก็เหมือนกัน ว่าเราไม่เบียดเบียนมนุษย์และเทวดาอินพรหมที่ไหนสัตว์สิ่งเดรัจฉาน แม้ยุงจะมาตอมไต่ ก็อย่าฆ่าอย่าทำลาย หายากันยุงมาจุดเข้าให้มันบินหนีไปทางอื่น อย่าไปฆ่าไปทำลาย เพ่งเล็งให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงพากันอยู่ก็ให้เย็นเป็นมีชีวิตอยู่ก็ให้มีความสุขกายสุขใจ ทั่วหน้าทั่วตาทั่วจิตทั่วใจกันเถิด จิตใจที่มีความเมตตาอย่างนี้ พุทธสาวกอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุ สงฆ์สามเณร ในครั้งพุทธกาลท่านมีความ เมตตาเผื่อแผ่เจือจานซึ่งกันและกัน เพราะว่า มีจิตใจ อันเมตตา อนุเคราะห์สงเคราะห์กัน ดีกว่าจะไปหาเรื่องผิดกันเถียงกันด่าให้กันว่าให้กัน ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นอันนี้แหละเป็นการสมานไมตรี เพ่งเล็งให้มีความสุขความสบาย ถ้าหากว่าจิตใจคนเราในเวลานี้ มันเกิด ขัดข้องอย่างไร เคยมีความผิดเถียงกันอย่างไรก็ให้ อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เพิ่นก็มีธรรมเนียมอยู่ว่า ในเวลา เข้าสู่เทศกาลจำพรรษา ไตรมาสสามเดือน ก็มีพิธีขอขมา ขอขมาโทษซึ่งกันและกัน ถ้าได้โกรธได้เครียดได้ อิจฉาพยาบาทกันมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาตินี้ก็ตาม แล้วว่าให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เราไม่เบียดเบียนคนใดคนหนึ่งผู้ใดผู้หนึ่ง เราทุกคนให้มีจิตเมตตา สงสาร ทั้งมนุษย์และสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ เป็นเพื่อนเกิดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์สิ่งเดรัจฉาน ในชั้นใดภูมิใดก็ตาม เป็นเพื่อนเกิดด้วยกัน เป็นเพื่อนแก่ชราเหมือนเหมือนกัน เป็นเพื่อนเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนเหมือนกัน บั้นท้ายปลายชีวิต ก็เป็นเพื่อนตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าได้มีความเบียดเบียนกัน อิจฉาตาร้อนซึ่งกันและกันไม่ให้มี อันนี้ท่านว่าเมตตา เมตตาตน ทำตนเองด้วยกายวาจาจิต ประพฤติแต่คุณงามความดีอย่างเดียว ส่วนใดเป็นบาปหยาบช้าทารุณ แม้เคยทำเคยพูดเคยคิดมาแล้วก็ให้เลิกละเสีย มาตั้งจิตเจตนาในเวลาปัจจุบันนี้ ให้มีความเมตตา ให้มีความกรุณา สงสาร มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความมุทิตาพลอยยินดีในเมื่อผู้อื่นได้ดิบได้ดี หรือผู้อื่นทำบุญสุนทานอันใด นับตั้งแต่นั่งสมาธิภาวนา ก็ให้ พลอยยินดีอนุโมทนาเสริมสร้างให้ มนุษย์คนเราได้สร้างความดีทำความดีเรียกว่าเมตตากรุณามุทิตา บทท้ายเรียกว่าอุเบกขา อุเบกขานั้น คือ ให้รู้จักการวาง เรียกว่าวางเฉยให้ได้ ในโลกเหล่านี้มันเป็นธรรมดาอยู่เอง กิเลสความโกรธยังมีอยู่ กิเลสความโลภยังมีอยู่ กิเลสความหลงยังมีอยู่ ในจิตใจของปุถุชโนปุถุชน ก็ย่อมมีความกระทบกระเทือนกันบ้าง เป็นธรรมดาที่ล่วงมาแล้ว แต่ว่าตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป อย่าให้มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้น ให้มีแต่คุณงามความดี เพื่อแผ่เจือจานเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่แหละ เต็มอยู่ในกายในวาจา ในจิตในใจ ของเราทุกคนผู้ภาวนา และให้ทุกๆลมหายใจเข้าออก ภาวนาทำจิตใจของตน ให้มีความสงบระงับ เย็นสบาย ไม่ให้ใจร้อนด้วยกิเลสความโกรธ ถ้าใครยังมีกิเลสความโกรธลุกไหม้หัวใจอยู่ ก็ให้ดับให้ละเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดวงจิตดวงใจก็จะเย็นสบาย พุทโธในดวงใจก็จะคล่องแคล่วว่องไว จะสงบระงับตั้งมั่นลงไปในหัวใจ ภาวนาบทใดข้อใดก็ดีมีประโยชน์ จิตใจก็เย็นสบายไม่ทุกข์ไม่ร้อน กิเลสอันใดที่มันเป็น อดีตล่วงเลยมาแล้ว ก็ให้มันหมดไปสิ้นไปอย่าไปเก็บมาอีก มันล่วงไปแล้วมันหมดไปแล้วเราก็ไม่ต้องไป วิตกวิจารณ์ สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปกลัวนั่นกลัวนี่ สิ่งใดมันล่วงไปแล้วสิ่งนั้นมันก็ล่วงไปแล้วหมดไปแล้วจิตใจในปัจจุบัน ให้ตั้งอกตั้งใจ ภาวนาทำความเพียร ละกิเลสอันมีอยู่ในจิตในใจปัจจุบันนี้ให้ เต็มที่ ตลอดไตรมาสสามเดือน ให้จิตใจผ่องใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่อยู่ในตัวอยู่ในใจ มีภาวนาอยู่ในจิตในใจตลอดเวลา การภาวนานี่แหละ เป็นอุบายธรรมในทางพุทธศาสนา แม้องค์พระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยเมื่อพระองค์ท่านยังมีชีวิตจิตใจอยู่ ท่านก็เตือนพุทธสาวก ในครั้งกันโน้นว่า ให้พากันตั้งอยู่ ในความไม่ประมาท ผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั้น จะต้องนึกภาวนา จะนึกภาวนาพุทโธก็ให้ได้เหมือนกับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ทุกลมหายใจเข้าก็ให้ภาวนาพุทโธได้ ทุกลมหายใจออกก็ให้ภาวนาพุทโธได้ ธัมโมสังโฆก็รวมอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ฉะนั้นเราจะต้องตั้งอกตั้งใจจริงๆในหัวใจนั้น สิ่งใดที่เป็นอนาคตการข้างหน้ายังไม่ถึง อันนั้นก็อย่าไปทุกข์ไปร้อน เมื่อถึงอนาคตการ มันก็เป็นไปเอง เวลามันจะเป็นอะไรบาปคนเราก็ทำในเวลาปัจจุบันนั่นแหละ เวลาอนาคตมันยังไม่มาถึงก็ทำอะไรไม่ได้ อดีตมันล่วงมาแล้ว อันนั้นก็ล่วงไปแล้ว ไม่ต้องคิดคำหนึ่ง ปัจจุบันธรรมคือธรรมที่เป็นปัจจุบัน เราต้องรวมจิตรวมใจสงบกายสงบวาจาสงบจิตสงบใจ ดูใจของเราทุกคนก็รู้ได้ ถ้าเราภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก หรือเรานึกถึงมรณะภัยคือความตาย ที่จะมาถึงตนได้ทุกลมหายใจเข้าออก อันนี้สำคัญมาก เพราะคนเรานั้นมักจะตั้งอยู่ในความหลงลืมเป็นส่วนมาก คือไม่ค่อยได้นึกถึงว่าตัวเองจะต้องตาย ตัวเองจะต้องแก่ ตัวเองจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย ตัวเองจะต้องพลัดพรากจาก ทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของบ้านเรือนถิ่นฐาน ผลที่สุดตัวเองจะต้องจำเป็นจำใจต้องแตกดับตายไป ไม่ใช่เราเกิดมาภพนี้ชาตินี้แล้วจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตายไม่มีเลย มรณกรรมฐานการนึกถึงความตายพระพุทธเจ้าท่านก็กำชับ ไว้ว่าให้ภาวนาเตือนใจของตัวเอง ว่าผลที่สุดเราต้องมีความตาย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่ง ไม่ปีใดก็ปีหนึ่ง ภายในร้อยปีนี่แหละ ทุกคนที่นั่งพาฟังธรรมอยู่นี้ ต้องตายก่อนร้อยปี ทำไมมันเลยนั่นไปไม่ได้หรือ ถ้าเลยไป ก็ลำบากหน่อยต้องอดทน หลวงปู่แหวนท่านก็อดทนมาได้เก้าสิบเก้าปี นับว่าได้สูงส่ง เราท่านทั้งหลายที่นั่งหลับตาภาวนาอยู่นี่ ตั้งแต่เณรน้อยขึ้นไปจนถึงเณรใหญ่ ตั้งแต่พระ อายุพระใหม่ ขึ้นไป จนถึงพระเก่า เก่าแก่โบราณก็ให้พากัน ตั้งอกตั้งใจ ในกลางพรรษานี้ ภาวนานึกถึง มรณะภัยคือความตาย ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเราตถาคตหมายถึงพระพุทธเจ้าของเรา เมื่อเตือนสาวกแล้ว พระองค์ก็ แสดงออกซึ่งพระองค์ก่อนนึกถึงความตายได้อยู่ทุกลมหายใจ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็ปล่อยปละละเลย ไม่ได้นึกถึงความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ พระองค์นึกได้เจริญได้ อย่างความตายนี้พระองค์มองเห็นว่าพระองค์ท่าน ก็ต้องรอความตาย ไม่นานจะต้องตาย พออายุของพระองค์ได้แปดสิบปีบริบูรณ์ ก็เอาจริงทีเดียว เรียกว่า ตามธรรมดาเรียกว่าตาย แต่พระพุทธเจ้าตายนั้นเรียกว่าดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน เพราะจิตใจของพระองค์ละกิเลสราคะหมดแล้ว ละกิเลสโทสะหมดแล้ว ละกิเลสโมหะได้หมดสิ้น ละกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดหมดสิ้นไปแล้ว ละกิเลสราคะโทสะโมหะจนหมดสิ้นไม่มีเหลือ พร้อมทางละวาสนา กายวาจาจิตอะไรไม่เรียบร้อย พระองค์ก็เลิกได้ละได้ซึ่งวาสนากิริยาที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ดีพระองค์ทำได้เลิกได้หมดแล้ว นี่แหละการภาวนาในทางพุทธศาสนาอย่าได้มีความท้อถอย พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร คนเราถ้ามีความเพียรความหมั่นความขยันแล้ว ตัวเองต้องการอะไรปรารถนาอะไรย่อมสำเร็จได้ ตามบุญบารมีที่ตนทำมา เหตุนั้นอย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอ แม้จะมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรก็ต้องอาศัยความเพียร คือเพียรพยายามประกอบกระทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล สิ่งใดจะเกิดบาปเป็นบาปขึ้นมาให้พากันละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบาปนั้นให้พากันละอย่าได้ทำอีกต่อไป เมื่อละบาปแล้วก็ให้บำเพ็ญบุญ บำเพ็ญบุญนั้น อะไรอะไรทุกอย่าง มารวมอยู่ที่กายวาจาจิตของเรา ถ้าเราทำพากายวาจาจิตของเราประกอบกระทำแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล จนมาถึงภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก ทุกคนทุกองค์ก็จะมีความสงบสุขเยือกเย็นทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจ จิตใจของเราทุกคนก็จะใกล้เข้าไปในทางที่จะได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพาน ด้วยสติปัญญาวิชาความรู้ในจิตใจของเราทุกๆคน ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง